สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีกับเราช่องน้องสุพจน์นะคะ โอ้ยวันนี้พาน้องสุพจน์มา มาอยู่ใกล้บ้านใหม่นะคะ ใกล้บ้านใหม่แต่ว่ายังไม่ได้เข้าอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้เสร็จก่อนค่ะ ให้เสร็จก่อน แล้วก็ต้องรอเอาเลิกเอาชัยเข้าบ้านใหม่นะคะ ตอนนี้เราผูกข้างๆค่ะ ข้างๆค่ะ มาอยู่ร่มแถวนี้นะคะ ตอนนี้บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้โหนี่ตัวดำ เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ สุพจน์ เอสมจอนจานะ
เราก็ไปนี่เอง เยอะวะ
<laughs> ตอนนี้หาของกินอยู่ค่ะคลำคลำอยู่ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไปไปโชว์เลยไม่ได้เข้าศูนย์เลยวันนี้ปอกวานติดภาระนะคะพอดีมีอ่า แม่แม่แม่พี่ยอดทองค่ะแม่ของควานพี่ยอดทองเสียค่ะวันนี้เลยไม่ได้ไป อืมบรรยากาศดีมากค่ะดีมากเลยค่ะได้ลมได้ร่ม ได้ร่มบังจากบ้านใหม่ เพิ่งเพิ่งเอามามาผูกตรงนี้วันแรกนะคะแต่ไม่ได้ผูกในบ้านใหม่นะคะผูกอยู่ข้างๆค่ะข้างๆค่ะ อ่าข้างๆบ้านนะคะ
อะไรนะ
เออวันนี้คงจะรื้อแถวนี้จน
มันมาทำอะไร
<laughs> จนเกลี้ยงแล้ววันนี้
มาหาอะไรกิน
หาของกิน
เอามาทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตูดโด่งค่ะ ดูค่ะดูค่ะ
มันทำอะไรอย่างเงี้ย
หาหญ้า
อันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
สุพจน์ค่ะสุพจน์ พลายสุพจน์ เอ้าทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ <laughs> โชว์ตูดค่ะโชว์ตูด
ใต้ดินเด้อใต้ดิน
อันนี้โชว์ตูดนะคะ
โอ้คือหายาก
หาหญ้าเอาหญ้า
อีกกุ้งเอามันไปดูไป
ตัวโดนลวดเหรอ
ไปดูดหญ้าอืม
ไม่มีลวดที่ไหน อ๋อเราไม่ถึง
มีแต่เสาไม่มีลวด
พี่โน่ไปนี่ไง
เราดูจับมันได้
เสียงใครดูเด้อ
ไปใกล้มันดิดิ
เนี่ย
เอาอีกแล้ว
แล้วเขาทำเนี่ยเราบุญเนอะ
กระหงเนี่ย
โอ้ยน่ากลัวจังนะ โอ้โหน่ากลัว
เราไม่ชินกับมันเหรอ
<laughs>
เสียงเสียงกับมายุกิเอาไปโกยอะไร
นู่น ไปหยิบฝรั่งให้มันดิ
เดี๋ยวจับนะ ถึงให้จับ เดี๋ยวมันจะ
บอก
วันนี้ถ้าถ้าแปลกหน้า เอาให้กินไหม
กินได้ค่ะแต่เข้าใกล้ยากอยู่ ให้กินได้กินได้
อ๋อ ถ้าเอาให้กินนี่คือได้ใช่ไหมคะ
ได้ แต่เข้าไปถึงตัวน่ะไม่ได้
ไม่ไม่
ไป
ไม่หรอก
นี่ยื่นตรงนี้
จับเอามือเอา
กับบรรยากาศช่วงเย็นๆบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะวันนี้โอ้ย
มันเอาที่ตรงเนี่ย มัน
ยังร้อนอยู่เลยนะคะยังร้อนมาก
มันจะเกรฟ
เดี๋ยวเรายังจะต่อเติมอีกเยอะนะคะบ้านจะต่อเติมอีกเยอะอยู่เพื่อให้
ไปเร็ว
ฝนไม่สาดอีกนะคะ
มันจะงง ที่มันมีใครนะที่ดังที่ใน YouTube อ่ะอยู่แถวเนี้ยชื่ออะไรนะ
บัวบานพวกนี้โอ้เยอะ
ที่เขาชอบพาช้างวิ่งออกกำลังกาย
อ๋อแจ็ค
อ๋อนั่นแหละ
แจ็ครถเกียวเนอะ
ครับ
แจ็คจุ๊บแจง
ครับนั่นแหละจุ๊บแจงเลย
จุ๊บแจง
อ๋อช้างช้างจุ๊บแจง
จุ๊บแจงนั่นแหละแจ็คแจ็ค
เคย เคยเห็น
ตัวเมียใช่ไหม
ไม่รู้ตัวอะไรหรอก
ตัวเมียใช่ไหมคะ
ตัวเมียชื่อจุ๊บแจงตัวนั้นเขา
ถ้าตัวเมียมันจะเชื่องกว่าเหรอ เขาทำอะไรอยู่
ไม่รู้ออกกำลังกาย กินยา มันเต้น
มันได้ยินเสียงเพลง เอาไปดูนะ มีใครเทขาเหยียบเขาเด็ดเอาเหรอ เออ ไอ้ที่มัน
ตัวดำมากเลยอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
ที่เด็ดเอาไว้มัน ฝั่งนั้นมันร้อนหรือเปล่า ที่เห็นด้วย
มาดูบรรยากาศบ้านใหม่สงสัยอยากเข้าอยู่แล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะ อ่าตอนนี้รอช่างอยู่ช่างยัง พัก
เห็นไหม ตัดเลย
ได้เอ้ยแกหมอเอ้ย
เอาเนี่ย
อะไร
เอาแล้วหมด
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ อ่า ข้างๆบ้านใหม่ค่ะ ข้างๆบ้านใหม่ของน้องนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนอ่ามีหลังคาบังแดดให้ค่ะ ถึงแม้ถึงแม้จะเข้าอยู่ไม่ได้นะคะ แต่เราก็ยังมีหลังคาบังแดดให้นะคะ
อะไรจริง
อร่อยเลยนะ อ่ะกินยานะคะ เราเวลากินอาหารอ่ะกินผลไม้อีกรอบหนึ่ง
ๆไม่มีต้องเยอะ
โยกตลอดตัวนี้ โยกตลอด
อารมณ์ดีมั้ง
ฉายาสุพจน์สายโยก ทำไมตัวดำจัง ในกล่องอะดำมากอะ
ว่า
มัดนะประกัดเม็ดหนึ่งก็ได้เลยมัดนะเนาะ เดี๋ยวมันคืออยู่ฮะ
ไม่
อะไรหนึ่งแต่ให้พอ
Karena kalau kemana
ไอ้ถอยใส่เลย วันนี้มามามาบังแค่บังแค่ร่มหลังคานะคะ ไม่ได้เข้าอยู่บ้านนะคะ มาอยู่มาใส่ร่มร่มเอ่อมาอาศัยจากหลังคานะคะบังบังแดดให้วันนี้ค่ะ เขายังไม่ได้นะคะ เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จ เอามาพามาให้คุ้นเคยกับสถานที่ค่ะ คุ้นเคยกับตรงตรงนี้นะคะ ที่เขาจะเข้ามาอยู่ต่อไปนะคะ บรรยากาศดีนะคะลมรื่น แต่สิบนาที
เอาเนาะ
Kita
เอาให้บนไลฟ์สด
อะไรติดอยู่
ให้ไอวิดีโอแซง มุดไปส่งไอ้น้องเมื่อนะคะใช่ไหม
ต่อได้แต่
มุดแกลังไอ้นะ ก็คือคือหน่อยสวัสดีครับหน่อยน้องสุพจน์
เดี๋ยวเข้าไป
แกลังไอ้นี่นะ
หมดทุกคนมองเห็น
กอดหน่อยกอดหน่อยโอ้ยกวักแล้วกวักแล้วกวักแล้วโอ้ย ถ้าถนัดนะคะกวักกวัก <laughs> กินกล้วยค่ะให้กินกล้วย
ครับเร็ว ครับก่อนครับก่อนครับก่อนสวยก่อนขอลง
<laughs> เขาไม่ได้ให้กวักเขาให้ครับผมก่อน โอ้เอาเอาเอา
ขอลง ขอลง
ขอขอขอแล้วค่ะกวัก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  <laughs> อากวักแม่แม่นะคะ
ครับเลยสวยครับเลยครับครับครับ ครับ
<laughs> โอเค
มามาแค่กวัด
เออมักเลยลือทาเนี่ย เพาะเพาะ ขาที่ห้าออกมาแล้วนะคะ <laughs> ชอบโชว์จริงๆ
โชว์ความเป็นหนุ่ม โชว์ความเป็นชาย
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะที่ติดตามน้องนะคะ
โชว์ความเป็นชาย
สวัสดีค่ะ